ยนบอใบไม้วอแหวนสองสี่เก้าหก
มาแล้วค่ะ แสตนบายแล้วมื้อนี้
สองสี่เก้าหกบุรีรัมย์นะครับ
AB อยู่ที่โกสุมพิสัยจังหวัดสารคามนะคะ
ขอความกรุณาไปขยับรถตอนนี้ครับ
มื้อนี้ม่วนกันอย่างแน่นอนกับงานการกุศลค่ะอ่าเป็นงาน หาทุนทรัพย์ในการซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการแพทย์บ่นี่ล่ะ ถ้าจำบ่ผิด เตรียมความพร้อมกันวันนี้นะครับ
นอนแม่ง
อืม
หลับก็ได้
เอาสิไหว้พระนี่เด้นี่เจ้าภาพ โอ้ยถ้าลงพื้นกับบ่ท่านได้รูปหน้าอยู่
จะเป็นฟาว
เจ้ากะสิฟ้าวโพด
เจ้าลูก
บ่เด้อ้างแต่ว่ามาเล่นบ้านเจ้าของมายามใดก็ได้น่ะแหมเออแต่ว่าทุ่มหนึ่งสองทุ่ม
ได้อะไรมาฝาก
เอาต้มไก่ใส่สมุนไพรเด้เขาตักเอาจนว่าเกลี้ยงหม้อแล้ว
โอ้ยประกาศกินออกกันแค่สมุนไพร
ว้าย
กำลังมาเธอดีแล้วเธอดีแล้ว
กินแล้วสิติดใจติ
ตลกได้ทั้งคืนจากที่คนเป็นคนตลกอยู่แล้วก็ตลก
กะสิหัวเบิดคืนติ
สตีมันสิพากันนอนนั่นแหล้ว